โอ้ยแดงครับผม
ครับ พี่เข่าแถวไส้ได้เลยครับผม โอ้ย
เห็นมาเป็นพวงเลยครับ
นี่ครับโอ้ย นี่ครับพี่ ดอกน้อยเพิ่งจะมี อ๋อ
เปื่อยครับผม
เกือบหม้อครับนี่
แม่น ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่
เดี๋ยว
อีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม
นี่ครับ ตัวนี้ก็สิบเอาเด้อครับ
สองบ่าวสวัสดีครับ
ตอนนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พากันมาหาเห็ดช่วงบ่ายครับผม
แม่ครับผม
ไปต่อส่งบายเนาะ
หมองเก้าหมองเดิมนี่แหละครับผมพากันพักกินข้าวแล้วจะข้าวนึงครับผม
ไปต่อ เดี๋ยวจะขึ้นดอยสูงไว้คุณอีกครับผม
ครับ
สิพาไปเก็บเห็ดมันปูคือเก่าครับผม
เก็บความหมานไปเก็บต่อเนาะ
แม่นครับ
แม่น
เอา
เก็บ
ครับ
อีกจักกะตาเฮา
ตัวครับผม
เอาอีกจักตาหนึ่งครับ
พูด เป็นเข่งเลยครับผม
โอ้ เข่งเลยไม่กระตาเลยครับ
นี่สองบาทกับเหลืออีกกระตาหนึ่งครับผม เห็ดกอแดงครับผม เห็ดแดงสองคำ
หาเพิ่นกันนิ่มเหมือนกันเนาะ
ครับ แดงครับผม
ครับ พี่เข่าแถวไส้ได้เลยครับผม เหลืองแดงสีเริ่มออกอยู่แล้วเนาะบัด
แม่นครับ
เพราะว่าสีขาวเพิ่นเริ่มมุดแล้วครับ
สีส้มครับ สีส้มนี่
แม่นสมสีออกแดงกับบ่แดงเนาะ
ครับผม
โอ้ย
เห็นมาเป็นพวงเลยครับ
นี่ครับ กอแดงครับ
โอ้ย
นี่ครับพี่ดอกน้อยเพิ่งจะมี อ๋อ
เปื่อยครับผม
เกือบหม้อครับนี่
แม่น
ขาเพิ่นบ่ได้เลยครับ ขาเพิ่นอมน้ำ
ใหญ่คักใหญ่แน่
เมียนครับผม อุ้ยดอกจุ่มๆ
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้แปลงครับผม เปาะเปาะเลยครับ
คือขาใหญ่
ปูหน่อยนะครับ ปลากระท่าบุกูดสนั่นเลยมันพี่น้องเลย ถึงเทิงมีถากเนาะ
ครับ
ถากหรือถาด
ถาก
แต่ว่าจะนั่งเครื่องนี่เป็นยุงบ่ใหญ่ครับผม แต่ว่าดอกสีใหญ่
เห็ดปวก3ดอกครับผม
เป็นเห็ดปวกดำครับ เอาไปตัดขาเลยเด้อครับนี่ ดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ เอาอยู่
เอายุ่นได้อยู่
พี่บ่าว ได้บ่
ได้ดอกเดียวครับ โอ้
เปื่อยถิ่มเบิดครับผม
มันเปื่อยถิ่มเบิดครับบนไหนขึ้นมาให้เทียนนะครับพี่
แม่นครับ แต่บ่มา อีกลงเพิ่มมา
งามอยู่ครับนี่
ดอกนี้ได้บ่ บ่เปื่อย ได้อยู่
อมน้ำเบิดเนาะ
ครับ
โอ้ มันพอได้เก็บอยู่ครับ
หอมเนาะ
เจ้าหอมมะกรูดเจ้าหอมเห็นดอก <laughs> พี่ ดอกน้อยเพิ่นก็มีต่อ
ได้บ่ เปื่อยครับ
เปื่อยเบิดครับ ก็เปื่อยเอาบ่ได้
นะครับผม
ใส่ใบใหม่นะ
ครับ
บ่ได้ครับ
ขาเพิ่นใหญ่ครับผมสองบ่าวก็เลยพากันเก็บ
ครับนี่ ตัวมั่งทึ่งขาไงเนาะ
แม่น เต็มใบไม้เลย
อยู่แต่ใบไม้ครับ
เพิ่ง แม่นครับ
เป็นเพิ่งเลย
อือ
พี่
ป๊าด ดอกใหญ่ครับ ดอก
ดอกไหนดอกน้อยใดก็สิบ่เอาเด้อครับ บ่เอาครับ
สวนแต่ขาเฮ็ดตัวนี้ครับผม
แม่นครับ ไหนก็ได้เก็บอยู่ทางคุณ
ทางมันก็คุยทางพุ่นเด้อ พากันหาทางพุ่น
แม่นครับ เดี๋ยวนะ
ปวดเอวเข้าตัว
บ่ได้ตัวนี้บ่ได้ครับเละ บ่ได้บ่ได้
ได้ปะ ได้อยู่
บ่ได้ครับ ดอกได้ดอกบ่ครับผม ไปเป็นแข็ง มันอยู่ใต้ใบไม้ครับ ถ้าบ่มาเก็บนี่เพิ่นก็สิขึ้นราเน่าเด้บัด
แม่นครับผม
ว่าฝนตกมาคุมื้อคุมื้อโลด
ได้บ่เปื่อยครับผม
โอ้ยบ่ได้เบิดเลย
บ๊ายบาย ได้บ่ข้าง
ต้นน้ำต้น มีแต่ดอกงามๆครับ
ได้บ่
เพิ่นหนีบขามัน เมื่อกี้มันชาวบ้านบ่
แม่นครับผม
มันเป็นไรเนาะ ผมง่วงเป็นนอนตัวนี้
แม่นครับผม
เนี่ยนะมูลเบิด
บ่ฮู้จักแนวกินเลย
ง่วงง่วงเก็บไปเอาทันที เอาเด้
หอมหอมเลยครับ
ดอกแตกเบิด งัวนอน
กระจัดกระจายเบิดครับผม
ครับ นี่ดอกที่ เพิ่นบ่ได้เต็งอยู่ หมดแล้วนี่ขั้นๆเด่นแล้วบ้าง
มันขั้นนะ
มาหมดขั้นนั่นล่ะ
อุ้ยขา เอาขาพี่น้อง
ที่หลังกาเห็ด ครับ
โอ้ นี่ครับ
วู้ ดอกแตกดอกหักเบิดตัวบ่
นี่
นี่
ว้าว
หมุนเบิด
ดอกใหญ่
เดี๋ยว
อีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม
นี่ครับ ตัวนี้ก็สิบ่เอาเด้อครับ กำลังสิย่างลงดอยเนาะ
แม่นครับ
ยังมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ
เบิ่งขามันครับผมบ่เก็บเอาจังไดครับ
ดูดิล่ะ ติมือยังเหลืองเลยครับ
แม่นครับ อืม
นิ่มครับ
ข้างนอก อืมใช่
ดอกกำลังงามเลย
พี่ว่าเอาสิ
มันขึ้นล่าง
อืม
นี่นิ่มขานิ่ม
ครับข้าม
<laughs> ลองเพลงหน่อยเรื่อยค่อย เดี๋ยวขาเพิ่นเนาะ
อืม ดอกหน่อยยังหลายอยู่ครับ
วันนี้หนูอย่าตกเด้อฝนมื้ออื่นสิได้เก็บงามๆเนาะ
อืม ได้บ่
ได้
ตัวนี้เปื่อยเลย
ก็ได้
พี่ว่าแต่บ่นั่น
เก่งนี่ เอาพี่ก่อน
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย ได้บ่เนาะ
ได้บ่ ไม่ได้สีได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ทั้งดอกครับ
ไต่ไปเมืองดอกครับผม พี่บ่าวถ้าพี่ได้ไหม
งามหมู่บ้านได้เบิด หมู่บ้านนี่เป็นแต่ดอกงามเนาะ
ฝนบ่ตกใส่ครับผมว่า คุณน่ะ ได้บ่ เป็นเหงาเป็นเหงา รอบบ่ายสองบ่าวก็ได้ซ้ำนี้ครับผม
แม่นครับโอ้ย
ได้บ่เต็มตา
แต่ก็
ตาใหญ่เลยครับนี่
แม่นครับแต่ก็เกือบเต็มอยู่ครับผม
รอบเช้ากับรอบบ่ายครับผม สิลงคนละมือกันเด้อครับผม
แม่นครับผม นี่ขาเพิ่นดอกเพิ่นเนาะ ดอกแห้งครับ
คุณน่ะ
เป็นรอบบ่ายครับผม
แม่นครับผม
นี่รอบเช้า
เห็ ดมันปูอ้อยต่อยเนาะ
แม่นครับผม
คุณน่ะเบิ่งขาเพิ่นครับผม
พี่ครับไง
โอ้ยมาคักมาแหน่เนาะ
โอ้ พี่
ครับ
โอ้ยสุดยอดครับผม
ครับ เอาเลยครับแล้วก็อยู่ข้างหลังครับผม
แม่นครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ปลาพุ่งครับปลาตุนก็ขอบคุณพี่น้องอีกเช่นเคยด้วยครับผม ที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวกดไลค์กดแชร์ให้สองบ่าวครับผม
แม่นครับผมตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปครับผม
ครับผม
สองบ่าวก็ได้หาผลงานดีๆเห็ดงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับมื้อนี้
ครับ
เป็นเห็ดมันปูเห็ดที่ย่างแซ่บด้วยครับนี่ไปเฮ็ดได้หลายเมนูกันครับผม
ครับ ได้อย่างหลายเนาะใหญ่กว่าภาคอีสานครับผม
แม่นครับ แม่นครับ ภาคอีสานสิประมาณนี้เนาะ
บ่แม่ขาเพิ่นสิสวยจังหน่อย
แม่นครับแต่อยู่นี่ขาไงดอกไงครับผม
ครับผม ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมมื้อมื้อว่าสองบ่าวจะพาพี่น้องไปหาอิหยังครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวสาวเน็ตไอ้บ่าวชัยครับผม เป็นเห็นยัง
วันนี้มาด้วยกันกลับด้วยกันเนาะ
ครับ
เลี้ยวเลี้ยว
กลับบ้านครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ